เกิดเหตุมีคนร้ายค่ะใช้อาวุธปืนยิงพ่อค้าขายข้าวแกงในพื้นที่บ้านห้วยศาลาตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อติดตามหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทจรูญมหาผล สารวัตรเวรสภ.ปากท่อจังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตบริเวณร้านขายข้าวแกงเลขที่ แปดสิบแปดทับสาม หมู่ที่ เจ็ด บ้านห้วยศาลา ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ หลังรับแจ้งเหตุรุดเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพัสพงษ์มนทา ผู้กำกับการสภ.ปากท่อ กองพิสูจน์หลักฐาน เจ็ด พันตำรวจโทอรรถวุฒิอนุเอกจิต รองผู้กำกับการสภ.ปากท่อ พันตำรวจโททรงศักดิ์พนิชยกุล รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.ปากท่อ พันตำรวจโทพิทยารัตนา สารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ปากท่อ และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว หน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายข้าวแกงอยู่ติดกับถนน บริเวณด้านหน้าร้านพบผู้เสียชีวิตเป็นชาย ทราบชื่อต่อมาคือนายวิวัฒน์ชัยเผือกอายุ หกสิบเก้า ปี อยู่ที่บ้านที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หมู่ที่ หก ตำบลหนองหญ้าป้อง อำเภอหนองหญ้าป้อง จังหวัดเพชรบุรี สภาพศพนอนหงายหน้า สวมเสื้อลายสก๊อตสีแดงน้ำเงิน ใส่กางเกงขาสั้นสีฟ้าอ่อน นอนจมกองเลือดอยู่ ตามสภาพร่างกายมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่ด้านหลังขวาหนึ่งนัด ทะลุคอด้านหน้า ใกล้กันพบกับหมอนรองกระสุนลูกซองตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งชิ้น เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน และจากการสอบถามนางสาวประกายเดือนหันหาบุญอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายได้เล่าว่า ในช่วงเวลาประมาณตีสี่ของทุกวัน จะขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว ทะเบียน สอง ขอไข่ทอทง ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ กทม ออกมาจากบ้านกับผู้ตาย ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร เพื่อที่นำข้าวแกงมาขายที่ร้านเป็นปกติทุกวัน และวันนี้ก็เช่นกันเมื่อมาถึงหน้าร้าน ก็จอดรถและได้ยกของยกกับข้าวลงเข้าที่ร้าน จังหวะที่เดินยกเข้าไปในร้านก็ได้ยินเสียงดังคล้ายกับปืนหนึ่งนัด และพ่อก็ได้ล้มลง ด้วยความตกใจจึงวิ่งไปแอบที่ในร้าน และได้โทรบอกแฟนให้เข้ามาช่วย แต่ก็ไม่พบผู้ก่อเหตุเลย เพราะบริเวณนั้นหน้าร้านมืดมาก ไม่มีไฟติดเลย ซึ่งปมการก่อเหตุในครั้งนี้ตนก็ไม่ทราบแน่ชัดว่ามาจากเรื่องอะไร เบื้องต้นพันตำรวจโทจรูญมหาผลสารวัตรสอบสวน และกองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดได้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ซึ่งช่วงเวลาเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ แต่ได้ตรวจสอบคลิปจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง พบผู้ตายได้ขับรถมาถึงที่ร้านประมาณ สี่นาฬิกาสิบสองนาที และได้ยกของลงจากท้ายรถ จนเวลา สี่นาฬิกายี่สิบนาที ก็ได้มีคนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้ชาย เดินข้ามถนนมาจากฝั่งตรงข้ามกับที่เกิดเหตุ และเข้ามาที่บริเวณร้าน จากนั้นก็วิ่งกลับไป แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใคร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป